ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2562 เมื่อวานเป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำ เดือน 5 เดือน 5 เพ็ญ ต่อไปก็คงจะเป็นเดือน 6 เพ็ญละคราวนี้ อีกหนึ่งเดือนก็เป็นวันวิสาขบูชา <coughs> วันนี้เป็นวันที่ 20 อีก 7 วัน 7-8 วัน เป็นวัน ที่พวกเราจะต้องได้รับต้อนรับขับสู้ ญาติธรรมของพวกเราจะเข้ามาในวัดของพวกเราขอนั้นขอให้พวกเราทุกท่าน ให้เตรียมพร้อม พร้อมทุกอย่างนั่น <coughs> ตลอดถึงที่ จอดรถ เราจะจัดที่ไหนบ้าง ตลอดถึง น้ำ พวกน้ำเนี่ยหลวงพ่อเน้น ไม่ให้ขาดเรื่องน้ำ หน้าร้อนอีกต่างหาก <coughs> ทางน้ำใช้น้ำดื่ม ช่วยๆกันดูนะ ประชุมหารือกันใคร ทำหน้าที่อะไร ให้รับผิดชอบ แต่ว่าถ้าหากว่าองค์ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีความสามารถและอย่าไปรับ ทับรับและเสียหายอย่าไปรับเด็ดขาด ถ้าองค์ไหนรับแล้วไม่ปฏิบัติบอกมา <laughs> ถ้าหมู่มอบให้แล้วรับแล้ว แต่ไม่ปฏิบัตินะองค์นั้นบอกมาบอกให้หลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะเอา ช็อกขีด เหมือนกับฉีดกันมดอย่างนั้นไม่ให้เข้ามาวัดอีก ทำไม ถ้าไม่สามารถที่จะรับได้ก็ต้องรีบบอกทันทีผมไม่สามารถที่จะรับได้เพราะสุขภาพ เพราะความสามารถ เพราะอะไรก็บอกไป ไม่ใช่รับแบบ อ่ำอ่ำอึ้งอึ้ง ผลที่สุดก็ไม่ปฏิบัติตาม แต่นั้นใช้ไม่ได้ เสียหายเสียงาน เพราะนั้นให้พวกเราทุกท่านนะพวกพระทุกองค์นะ เราเกิดมาต้อง อยู่ตามลำพังได้เมื่อไหร่ ในเมื่ออยู่ไปตามลำพังไปอยู่ในป่าเลยจะมาอยู่ทำไมตรงนี้ ธรรมะมันอยู่ตรงนี้มันก็ต้องช่วยกัน ถ้าไม่ช่วยกันแล้วจะทำยังไง มาให้เป็นขอนสูงให้หมู่แบกอย่างนั้นใช่ไหม ตัวเองไม่ทำมาอยู่ให้คนอื่นหนักใช่ไหม มันไม่ใช่หน้าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องมาก็ต้องช่วยพยุง อันไหนจะเกิดประโยชน์ ถ้าว่าตัวเองไม่ได้ทำตัวหนึ่งแล้วก็ต้องทำตัวหนึ่ง อย่างน้อยก็ปัดกวาด ลานวัดให้มาก อันนั้นคือ ผู้ที่เข้ามาศึกษา การภาวนาไม่ใช่ว่าจะเดินโยกมนั่งสมาธิ หลวงปู่แบนท่านพูดวันวานมาก่อน ปัดกวาดก็ภาวนาได้ ปัดกวาดไปด้วยภาวนาไปด้วย เป็นการฝึกสติในตัว นี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราจะนั่งภาวนาแล้ว ไม่ทำอะไรเลย เวลาปัดกวาดภาวนาได้อริยบถยืนเดินนั่งนอน นี่เราก็เดินแล้วก็ปัดกวาดไปพุทโธพุทโธพุทโธไปด้วย ไม่ใช่ว่าภาวนาแล้วจะตัดทุกอย่าง มันการเปลี่ยนอริยบถไปหานั่งภาวนาทั้งวี่ทั้งวันมันคงไม่ได้ เพราะธาตุขันธ์ของเรา มันก็ต้องได้รับรู้รับทราบ เวลามาดื่มน้ำ กินโกโก้กาแฟ เปิดโอกาสได้ เวลามาฉันอาหารเปิดโอกาสได้ เวลาทำจะคิดจะวัดขอวัดไม่ได้ภาวนา เวลาจะช่วยหมู่พวกเพื่อนไม่ได้ต้องเสียเวลาภาวนา ที่เวลาจะมาฉันจังหันนี่ไม่เสียเวลาอย่างนั้นใช่ไหม มันเรื่องกิเลสทั้งนั้นแหละ พวกท่านทั้งหลายนะครูบาทั้งหลายนะพระทั้งหลายนะเราไม่ได้สอนให้พระทั้งหลาย เอาอ่อนแอนะปวกเปียกนะไม่รู้จักการไม่รู้จักงานเราไม่ได้สอนลูกศิษย์ของเราอย่างนั้น ลูกศิษย์หลวงพ่ออินเนี่ย ต้องเป็นผู้ เป็นนายหน้าเป็นแนวหน้า เป็นผู้นำสอนให้เป็นเจ้าอาวาสสอนให้เป็นผู้นำชุมชน ให้ผู้นำวัดไม่ใช่ผู้ตาม ที่วัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อเคยเห็นมาแล้ว ถ้าองค์ไหนเงาะหล่อๆแหล่ๆพอออกไปนอกวัดก็เป็นอย่างนั้นแหละ หากฎหาเกณฑ์ไม่ได้ ถ้าองค์ไหนเป็นอยู่แนวหน้า ช่วยการช่วยงานช่วยดู เรื่องกิจวัตรข้อวัดภายในวัด รับผิดชอบ ร่วมกัน กับในหมู่ในคณะ ในเมื่อออกนอกออกจากวัดไปก็เป็นผู้รับผิดชอบ เป็นผู้เข้มแข็ง รู้จักบริหารจัดการ รู้จักดูการวางแผนรู้จักการวางตัวรู้จักการ คบกับคู่คนทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้อง เพราะอะไรเพราะ มันมาเรียนรู้ ในครูบาอาจารย์หมู่พวกเพื่อน ที่อยู่ด้วยกัน ถ้าอยู่แบบหลบหลบหลีกๆเอาไม่เอาฐานมันไม่เจริญองค์นั้นองค์ไหนก็องค์นั้นแหละที่เห็นมานะ อยู่ไปก็อยู่ไปอย่างนั้นอยู่แบบ หลบหลบหลีกหลีกนั่นซ่อนๆเพราะนั้นพวกเรานะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังให้สังเกต ดู เพราะหมู่พวกเพื่อนมาอยู่ที่วัดของเราไม่รู้กี่รุ่นมันเป็นยังไงที่ออกไปที่หลวงพ่อพูดนี่นะ มันมีแนวอย่างนั้นไหม ให้พวกเราสังเกตนะ ในเมื่อเราสังเกตเห็นแล้วจะใครก็ตามที่เข้ามาทีหลัง เข็นเลย อยู่ได้ก็อยู่ได้อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ไม่ได้ โซซันไม่ต้องเกรงใจกัน เข้ามาเพื่อการศึกษาเนี่ยไม่ได้มาหลบหลบหลีกหลีก ซ่อนๆเล่นๆอยู่ๆกินๆไม่ใช่ เข้ามาเพื่อการศึกษา ใครมีหน้าที่อะไรให้มีหน้าที่นะ พอเพื่อเข้ามาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ นี่แหละหลวงพ่อสอนลูกศิษย์ลูกหา ศรัทธาญาติโยมนะ หลวงพ่อไม่ได้สอนให้แบบอ่อนแอนะ สอนให้เป็น ผู้นำสอนให้เอาตัวรอด เหมือนกับลูกในบ้านของเรานะ จะเป็นลูกสาวลูกชายก็ตายไม่เอาทาน มันไม่เจริญหรอก ลูกสาวลูกชายคนนั้นนี้ก็เหมือนกันนะพระในวัดของหลวงพ่อนะ มาอยู่แล้วไม่มีความรับผิดชอบตลอดเลยแหละมันไม่เจริญไปต่อไปภายภาคหน้า หากฎหาเกณฑ์ไม่ได้อีกต่างหาก เลี้ยงไว้ทำไม เลี้ยงไว้ก็หนักวัด ปล่อยให้ส่งไปให้พ่อให้แม่เขาเลี้ยงซะอย่าไม่หลวงพ่อเลี้ยง มันไม่ เพราะว่ามาแล้วไม่ตั้งใจ อยู่ไปก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ อยู่ให้หมู่แบก เป็นภาระของหมู่ของเพื่อนของหลวงพ่ออีกต่างหาก สิ่งเหล่านี้พวกเราท่านทั้งหลายนะพระทุกองค์นะ สังเกตตัวเองนะที่หลวงพ่อพูดไปนี่นะ และพวกหมู่ทั้งหลายด้วยให้หมู่ทั้งหลายสังเกตด้วย ที่หลวงพ่อพูดไป ถ้าองค์ไหน ไม่ตั้งอกตั้งใจไม่อยู่ขวางหมู่ขวางเพื่อน บอกมา บอกหลวงพ่อนะ หลวงพ่อสอนพระสอนเณรสอนพระ น้อยพระหนุ่มพอหลวงพ่อเคยเป็นสามเณรก็เคยเป็นพระน้อยพระหนุ่มก็เคยเป็น เคยเป็นขั้นระดับบริหารก็เคยเป็นบัดนี้มาเป็นหลวงปู่หลวงตา หลวงพ่อเคยผ่าน <coughs> หลวงพ่อเคยผ่านงานมาทั้งหมดแล้วนะเพราะนั้นหลวงพ่อจึงรู้ว่าวิธีการวิธีกรรม ควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเจริญรุ่งเรือง จึงจะก้าวหน้าเพราะนั้นหลวงพ่อก็สอนวิชาที่ตัวเองได้ผ่านมานั่นนะ แนะนำพระเณรลูกหลาน ให้เดินตามให้ปฏิบัติ หลวงพ่อพูดไม่ผิดกันแล้วกัน เพราะหลวงพ่อผ่านมาแล้วเห็นมาแล้ว อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อวานหลวงพ่อเกิดก่อนพวก เราท่านทั้งหลาย อันตรงไหนจะเป็นพิษภัยตรงไหนจะเป็นหนทางแห่งความเจริญ เป็นแหล่งเงินแหล่งทองเป็นแหล่งขุมทรัพย์ หลวงพ่อก็ชี้ให้ฟังนี่นะตรงนั้นขุมทรัพย์นะตรงนั้น ควรจะทำอย่างนั้นนะควรจะก้าวหน้านะตรงนั้นนะ ในตรงนั้นนะเป็นต่อเป็นแตนนะ เป็น หลังงูจงอางนะ เป็นที่อยู่ของเสือสิงห์กระทิงแรดนะ ให้หลบนะตรงนั้นนะ อย่าเข้าไปใกล้นะให้ระมัดระวังนะจุดนั้นนะ จุดนี้ให้เดินไปอย่างนี้นี่แหละจุดนี้แหละคือความเจริญรุ่งเรือง ในการเป็นอยู่ <coughs> ของนักพรตนักบวช ให้ทำปฏิบัติตนอย่างนี้นะ นี่แหละหลวงพ่อเนี่ยเป็น ถ้าจะว่าไปแล้วก็เกิดก่อนเป็นพระพี่เลี้ยง พวกน้องๆทั้งหลาย แต่ไม่ใช่เป็นศาสดานะหลวงพ่อไม่ใช่ศาสดาศาสดาคือพระพุทธเจ้าองค์เดียว จากนั้นก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เนี่ยหลวงพ่อก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ไม่แพ้พวกเธอท่านทั้งหลายต่อไปพวกเธอท่านทั้งหลายกันเป็นผู้นำของ หมู่ของคณะอีกต่อไปภายภาคหน้า ถ้าว่าผู้นำ อ่อนแอปวกเปียกไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัย ไม่อยู่ในศีราจารวัตร ไม่มีหิริโอตตัปปะ เป็นพระอรัชชีแล้วจะเป็นนำได้ยังไงนำก็ไม่นำไปหาสู่นำไปสู่ความหายนะ นำไปหาสู่ความชิบหาย ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพระลูกหลานนะ <coughs> ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นเป็นแนวทางนะเป็นแนวความคิดนะ จะว่าหนักไหมก็หนัก เพราะการสอนมันต้องหนักจะไปเบาได้ยังไง ในเมื่อ พวกท่านพวกเราท่านทั้งหลายฟังแล้วต้องกลั่นกรองด้วยเหตุและผล ไม่ใช่ฟังแล้วเฉยๆทะลุหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ใช่นะไม่ใช่ผู้มาศึกษา ถ้ามาศึกษาแล้วก็ต้องฟัง <coughs> ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติ ต้องดูแล ต้องช่วยกัน จะทำยังไง ไม่ใช่อยู่เฉยๆเมยๆอยู่เป็นสังกตายไปอย่างนั้นไม่ได้นะหนักวัดนะ หนักวัดเข้าใจไหมหนักวัด หนักแผ่นดินหนักวัด หนักใจของหมู่พวกเพื่อนหนักใจหลวงพ่อ เพราะนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายนะ เป็นผู้ตั้งใจมาฝึกฝนเพื่ออบรม เพื่อ นำแนวทาง นำแนว ประพฤติปฏิบัติต่อไปภายภาคหน้าเราจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่มาอยู่ที่นี่ก็ขี้เกียจ จะจับไม้กวาดแต่ละครั้งกระดูกจะหลุด กุฏิตัวเองรกยิ่งกว่ารกอีกไม่รู้จักกวาดไม่รู้จักปัดไม่รู้จักกวาด พอออกไปเราไปเห็นแล้วโอ้น่าทุเรศ ถึงจะเป็นพระที่มีอายุพรรษาก็เถอะ เพราะอะไรเพราะ มันหมดอะไรตายอยาก มันอยู่แบบชังกระตาย ไม่ใช่ไม่ได้นะ พระนะลูกหลานนะ <coughs> ที่หลวงพ่อเคยเห็นมาแล้วเนี่ย เพราะนั้นองค์ไหนที่จะ มีแววต่อไปภายภาคหน้านะมันมีแววตั้งแต่สมัยเป็นพระน้อยพระหนุ่ม มันมีมองเห็นแล้วมันมีแวว แววแห่งความเฉลียวฉลาด แววแห่งความรับผิดชอบ แววแห่งการรักษาหลักพระธรรมวินัย ถ้าว่าองค์ไหน มองดูมาอยู่ที่นี่อยู่กับครูบาอาจารย์ก็มีแววอีกเหมือนกันนะ แววหลบหลบหลีกหลีก มีหลบหลบซ่อนซ่อน แต่ว่าอยู่กินนั่นนะเวลาพูดคุย นั่นนะเก่ง เอาแพ้เอาชนะ มันมีลักษณะอย่างนั้น แต่เวลาที่จะช่วยการช่วยงานทำการทำงาน ดูแลวัดวาศาสนา มันยาก นี่แหละหลวงตามหาบัวท่านบอกว่า มันเป็นยังไงพระของเรานะ เวลาเราจะใช้พระเนี่ยมองแล้วมองอีกเลือกแล้วเลือกอีก <coughs> ทั้งที่พระเต็มวัด มันทำไมวะ มันหาใช้มันใช้พระยากเหลือเกิน สมัยเราอยู่กับหลวงตานะ เราโอ้ยทุกองค์ก็มาเพื่อ รับใช้พ่อแม่ครูอาจารย์นะรับใช้หลวงตานะจะใช้คนนั้นก็ใช้เลยนะสิ จะไปหาคิดอยากอะไร คิดในใจนะ หลวงพ่อเป็นคนมีทิฏฐิอยู่แล้ว แต่พอมาเป็นสมภารมาเป็นหัวหน้าโอ้ใช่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  ที่หลวงตาพูดเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเลย พอใช้ตัวนี้ขลาดไปตำซะหนึ่งขลาดไปตำซะเอาไปมา ใช้ไป ทั้งที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ไปทำยิ่งทำเสียหายอีกต่างหาก ทั้งที่พูดไปอย่างนั้นนะไปบอกแล้วนะ พ่อวอมาอีก เม็ดไผ่ก็ข้อน้อย ยังมาถามอีก เราโอ้ ทั้งที่เราก็พูดให้เสียงดังฟังชัดอยู่แล้ว นั่นแหละยังมาถามอีก มันเป็นยังไง แต่ตามไม่จริงเวลานั้นเราก็ต้องฟัง ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ยังค่อยว่ากัน อันนี้บอกทั้ง 2-3 ครั้งยังค่อยรู้เรื่องโอ้แต่ มันเป็นเพราะเหตุนี้เองเนี่ยที่หลวงตามหาบัวท่านว่าเราจะใช้พระแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องคิดแล้วคิดอีกเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เองเนี่ยนะ นี่แหละพวกเธอท่านทั้งหลายนะ ในเมื่อเป็นสมภารต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยคำพูดนี่ฟังเอาไว้ ที่จะใช้ลูกน้องนะ แสดงว่าลูกน้องไม่คล่องแคล่วไม่แคล่ว ไม่ว่องไวไม่คล่องแคล่ว สติปัญญาเนี่ยไม่แตกฉาน ไม่มีชาวนะ ไม่มีชาวนะมันซื่อบื้อนะ ใช้ลูกน้องซื่อบื้อเนี่ยทำไงเสียหายอีกต่างหาก ผู้ที่จะใช้ลูกน้องก็ต้องดู ว่า คนนี้จะทำงานอย่างนี้ได้ไหม จะได้ไหมจะมีปัญหาไหม จะเรียบร้อยไหม การประสานงานอย่างนี้กับคู่คนจะได้ไหม ผู้เป็นหัวหน้าเนี่ยต้องมองแล้วมองอีกคัดแล้วคัดอีก จึงใช้ แต่ลูกน้องไม่รู้หรอกว่าหัวหน้าเนี่ยคัดยังไง กันกรองยังไง แต่บางทีก็อาจจะ มองไม่ถึง <laughs> บางทีอาจเขาก็มีความมีสติปัญญาอยู่แต่ที่ยังไงก็ มันต้องมีแวว มันต้องมีแวว ในบรรดาลูกของเรา นี่แหละ <coughs> พ่อแม่จะใช้ ลูกหรือว่าครูบาอาจารย์จะใช้ลูกศิษย์ก็ลักษณะอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะมาเพื่อการศึกษามาอยู่ที่นี่ไม่ได้มาเพื่ออย่างอื่น มาแล้วก็ต้อง ทุ่มเทสุดจิตใจเพื่อศึกษา ถ้าศึกษาดูแล้วไม่ได้เรื่องท่านจะพวกท่านทั้งหลายจะอยู่ทำไม เสียเปล่าประโยชน์ หลวงพ่อพูดอย่างนั้นอีกนะ ถ้าอยู่ไปแล้วไม่เกิดประโยชน์อยู่ทำไม อยู่แล้วไม่ได้รับความรู้ความฉลาดอยู่ทำไม อยู่แล้วก็เพื่อได้รับความรู้ความฉลาดเพื่อการศึกษา ท่านสอนยังไงแนะนำยังไงฟัง พอฟังและนำไปประพฤติปฏิบัติ แต่เมื่อนำไปประพฤติปฏิบัติต่อไปภายภาคหน้านั่นแหละเป็นสมบัติของตนเองทีนี้ มันไม่ใช่สมบัติของท่านนะ ท่านมีแต่ว่าคลายให้ บอกให้กล่าวให้แนะนำสั่งสอนให้ หรือเราพวกท่านทั้งหลายเหมือนกับ สาดน้ำใส่หลังหมาอย่างนั้นนะ ครูบาอาจารย์สาดน้ำใส่หลังหมาพอ ผ่านสายตาสะบัดพืชแล้วก็จบ แปลว่าไม่ติดหลังหมาเลย อย่างนั้นใช่ไหม ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นผู้เข้ามาศึกษา เมื่อได้ยินได้ฟังไปแล้วก็ สิ่งนี้ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว จากนั้นเราก็มากันกรองอีกจากนั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ต่อไปภายภาคหน้าเมื่อเรา เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา ในเมื่อออกจากครูบาอาจารย์ไปแล้วก็วางตัวให้มันถูกต้องทีนี้ รักษาธรรมวินัยอย่างไร การคบกับคู่คนควรจะคบมากน้อยอย่างไงแค่ไหน ไม่ใช่อวดอ้างวางเขาพูดอะไรพูดพล่ามไปหมด ไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่สุขไม่รู้จักกาลเทศะ พูดคุยก็คุยทั้งวี่ทั้งวันไม่รู้จัก แนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติมา พวกท่านทั้งหลายฟังนะ ครูบาทั้งหลายนะ ตลอดถึงญาติโยมด้วยให้ฟังเอาไว้เพราะพวกเราเป็นพุทธบริษัทสี่ ถ้าพวกเราไม่กล่าวไม่ว่าไม่ตักเตือนกันใครจะเป็นคนตักเตือนกัน พวกเราต้องอยู่ด้วยกัน อยู่ในกระมังเดียวกันอยู่ ตะกร้าเดียวกัน อยู่ในกลุ่มเดียวกันพุทธบริษัทสี่ถ้าไม่เตือนกันใครจะเตือน ไม่ใช่ว่า พระทำไม่ดี ก็เตือนไม่ได้ โยมทำไม่ดีก็เตือนไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าเราหวังดี ถ้าเราหวังดี หวังเพื่อความสุขความเจริญของตัวเอง เพื่อหมู่เพื่อกลุ่มเพื่อคณะเพื่อพุทธบริษัทและต้องเตือนกล่าวเตือนกันย้ำเตือนกันได้นะ แต่อย่าไปพัฒนาแต่คนอื่น ให้พัฒนาตนเองด้วยตัวเองก็ต้องพัฒนา ต้อง ดูแลต้องรักษา ต้องปรับปรุงแก้ไขแต่ละคน เนี่ยมีแต่คิด เอาท่องบุ้งไปขัดแต่คนอื่นแต่ตัวเองไม่ขัด กระดาษทรายไปขัดแต่คนอื่น ไปลูบแต่คนอื่นให้เกลี้ยงแต่ตัวเองคลุกคละนะไม่ใช่ไม่ได้นะ พวกเราทุกๆท่านนะ วันนี้หลวงพ่อ ได้พูดให้แนวความคิดให้พระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยมได้ฟังนะ เป็นแนวความคิดหนึ่ง ที่หลวงพ่อให้ความคิดในวันนี้นะตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะท่านนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา